คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ท่านไหนที่เข้ามาดูต้อมเป็นครั้งแรกนะคะ ต้อมฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะต้อมลงคลิปหวยฮานอยนะคะ หวยลาวสตาร์ทุกวันนะคะเพื่อนๆมีแนวทางหวยหุ้น หวยลาวพัฒนา หวยรัฐบาลไทยด้วยนะคะเพื่อนๆมีหวยมาเลนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครเนาะ ก่อนอื่นนะคะเราไปดูผลของหวยมาเลวันที่ 24 ก่อนนะคะเพื่อนๆเราปังสุดๆนะคะเพื่อนๆผลหวยมาเลวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนาะ011 นะคะเพื่อนๆเลขเบิ้ลมาติดกัน 3 งวดเลยนะคะแล้วก็ 2 ตัวล่างก็คือ 94 นะคะ ต้อมให้เด่นที่เลข 9 และเลข 3 นะคะเพื่อนๆตัวเจาะก็คือเข้า 94 ตรงๆเลยนะคะต้อมดีใจกับเพื่อนๆที่ตามวันที่ 24 ด้วยนะคะเราเข้า 94 ตรงๆเนาะ ส่วน 11 เราไม่เข้านะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ไปตามกันต่อของวันนี้นะคะวันที่ 27 เดือนมีนาคมปี 64 นะคะเพื่อนๆ เลขในตารางมาเลนะคะมีเลข 9 ค่ะ เลข 2 เลข 5 0 6 3 แล้วก็ 7 นะคะเพื่อนๆ เลขเด่นอยู่ตรงกลางตารางเหมือนเดิมทุกๆคลิปเลยนะคะเด่น 0 และเด่น 6 ค่ะ เลข 0 ก็จะมี 02 นะคะ 03 07 นะคะ เลข 6 ก็จะมี6 62 นะคะเพื่อนๆ 63 แล้วก็ 69 นะคะส่วนตัวกันนะคะคือเลข 5 นะคะ กันเลข 5 เนาะมี 50 นะคะ 52 57 แล้วก็ 59 นะคะเพื่อนๆส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะต้อมชอบ 06 ค่ะ 37 นะคะ 65 นะคะเพื่อนๆ และตัวสุดท้ายก็คือ 92 นะคะ ท่านไหนที่ชอบเลขเดียวกับต้อมก็แคปหน้าจอไว้ได้เนาะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะนำเลขเด่นมาวิ่งรูดได้เลย วิ่งเลข 0 รูดเลข 6 นะคะ เรามารอลุ้นกันเนาะว่าวันนี้นะคะหวยมาเลเราจะปังอีกไหมคะ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะให้นะคะนำเลขในตารางมาเลมาจับชุดเลข 2 ตัวเองได้นะคะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญเนาะต้อมเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะ ไว้ทุกๆคลิปเลย ซื้อหวยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย